การผจญภัยของเจสซี่และโกกวางทองคำ เจสซี่เด็กหญิงผู้กล้าหาญได้พบกับโกกวางทองคำวิเศษ ทั้งสองออกเดินทางผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ พบกับเพื่อนใหม่และอุปสรรคมากมาย ร่วมเดินทางไปกับเจสซี่และโกเพื่อค้นหาความหมายของมิตรภาพและความกล้าหาญ พบกับโก เจสซี่เด็กหญิงวัย10 ขวบผู้รักการผจญภัย ตัดสินใจออกไปเดินเล่นในป่าใกล้ในวันหยุดฤดูร้อน แสงแดดส่องลอดผ่านใบไม้หนาทึบ ทำให้พื้นป่าเต็มไปด้วยเงาที่เคลื่อนไหวชวนให้ตื่นตาตื่นใจ เจสซี่เดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ตามเส้นทางเล็กๆ ที่คดเคี้ยวไปมา เธอสังเกตดอกไม้ป่าสีสันสดใสที่ขึ้นอยู่ตามข้างทางหยุดดมกลิ่นหอมหวานของดอกไม้แต่ละดอกอย่างเพลิดเพลิน เธอเห็นกระต่ายน้อยตัวหนึ่งกระโดดข้ามทางไปอย่างรวดเร็ว เจสซี่หัวเราะคิกคักและพยายามวิ่งตาม แต่กระต่ายน้อยหายลับเข้าไปในพุ่มไม้เสียแล้ว เจสซี่เดินต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เธอรู้สึกตื่นเต้นกับการผจญภัยครั้งนี้เหลือเกิน เธอจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตวิเศษต่างๆ ที่อาจซ่อนตัวอยู่ในป่าแห่งนี้นางฟ้าตัวเล็กๆ หรือสัตว์วิเศษในตำนาน เจสซี่เดินเล่นอย่างสนุกสนานจนลืมสังเกตว่าเธอเดินลึกเข้าไปในป่ามากเกินไปแล้ว เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมองรอบตัว เธอก็พบว่าเธอไม่รู้จักเส้นทางรอบตัวเลยแม้แต่น้อย ต้นไม้สูงใหญ่ดูเหมือนกันไปหมด และแสงแดดเริ่มส่องน้อยลงเรื่อยๆ เจสซี่เริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี เธอพยายามเดินกลับทางเดิม แต่ก็ยิ่งเดินหลงเข้าไปในป่าลึกมากขึ้นเรื่อยๆ ความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามา เจสซี่รู้สึกกลัวจับใจ เธอเรียกหาพ่อแม่อย่างสิ้นหวัง แต่มีเพียงเสียงสะท้อนของตัวเองเท่านั้นที่ตอบกลับมาเธอและรู้ว่า เธอหลงทางเสียแล้ว น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เธอทรุดตัวลงนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ กอดเข่าร้องไห้สะอึกสะอื้น ในขณะที่เจสซี่กำลังร้องไห้อย่างสิ้นหวัง เธอก็ได้ยินเสียงประหลาดดังแว่วมาจากในป่าลึก เสียงนั้นเหมือนเสียงกระดิ่งที่ดังกังวาน แต่ก็แฝงไปด้วยความอ่อนโยนและอบอุ่น เจสซี่เงยหน้าขึ้นฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ความกลัวของเจสซี่ค่อยๆจางหายไป เธอรู้สึกถึงความหวังที่ริบหรี่ เธอตัดสินใจลุกขึ้นยืนและเดินตามเสียงนั้นไปอย่างระมัดระวัง เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า เธอก็พบกับแสงสีทองสว่างจ้าที่ส่องลอดผ่านต้นไม้ แสงนั้นดูอบอุ่นและน่าดึงดูดใจ เจสซี่เดินเข้าไปใกล้แสงนั้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอได้เห็นสิ่งที่ทำให้เธอต้องตะลึงงันกลางป่าลึก เจสซี่ได้พบกับกวางตัวหนึ่งที่มีขนสีทองอร่าม กวางตัวนั้นยืนสง่าอยู่ใต้แสงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านต้นไม้ ดวงตาของกวางเปล่งประกายสีทองราวกับดวงดาว บนหัวของมันมีเขากวางที่ส่องแสงระยิบระยับราวกับทำจากทองคำ เจสซี่ไม่เคยเห็นอะไรที่สวยงามเช่นนี้มาก่อน เธอจ้องมองกวางทองคำอย่างตะลึงงัน กวางทองคำมองกลับมาที่เจสซี่ด้วยสายตาที่อ่อนโยนและเป็นมิตร มันค่อยๆเดินเข้ามาหาเจสซี่อย่างช้าๆ เจสซี่ไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย เธอรู้สึกว่ากวางตัวนี้ไม่ได้เป็นภัยอันตรายต่อเธอกวางทองคำหยุดอยู่ตรงหน้าเจสซี่ มันก้มหัวลงเล็กน้อยราวกับกำลังทักทายเจสซี่ เจสซี่ค่อยๆ เอื้อมมือไปลูบขนสีทองของกวางอย่างเบามือ ขนของกวางนุ่มลื่นราวกับผ้าไหม เจสซี่รู้สึกอบอุ่นและสบายใจอย่างประหลาด เธอรู้แล้วว่ากวางตัวนี้ไม่ใช่กวางธรรมดา มันเป็นกวางวิเศษ ป่ามหัศจรรย์ เจสซี่ลูบไล้ขนสีทองของโกอย่างเบามือ ดวงตาสีฟ้าของเธอเป็นประกายระยิบระยับด้วยความตื่นเต้น พร้อมแล้วใช่ไหมโก เธอถามโกส่ายหัวเล็กน้อย ขนสีทองของมันส่องประกายภายใต้แสงแดดยามเช้าแน่นอน เจสซี่ข้าพร้อมเสมอที่จะพาเจ้าไปผจญภัย โกตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและอบอุ่น เจสซี่กระโดดขึ้นขี่หลังโกอย่างคล่องแคล่วสองมือกอดคอของมันไว้แน่น โกออกวิ่งด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อพาเจสซี่มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกที่อยู่สุดขอบหมู่บ้าน เมื่อพวกเขาเข้ามาในป่าเจสซี่ก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็น ต้นไม้สูงตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมทั่วทั้งผืนฟ้า แสงแดดส่องลอดลงมาเป็นลำแสงสีทองส่องกระทบพื้นดินที่เต็มไปด้วยมอสสีเขียวชอุ่ม ดอกไม้ป่าหลากสีสันบานสะพรั่งอยู่ทั่วไป ส่งกลิ่นหอมหวานนอบไปทั่วทั้งป่านี่คือป่ามหัศจรรย์เจสซี่ โกรพูดพลางชะลอความเร็วลงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับและความมหัศจรรย์ เจ้าจะได้พบกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทันใดนั้นเอง กระต่ายน้อยตัวหนึ่งก็กระโดดออกมาจากพุ่มไม้ มันมีขนสีขาวบริสุทธิ์ ดวงตาสีแดงก่ำ และจมูกที่กระดิกไปมาอย่างรวดเร็ว สวัสดีโกกระต่ายน้อยทักทาย เจ้ามาทำอะไรที่นี่กับเด็กมนุษย์ โกลยิ้มให้กับกระต่ายน้อย สวัสดีทัมเปอร์ ข้าพาเจสซี่มาเที่ยวชมป่ามหัศจรรย์ทัมเปอร์มองเจสซี่ด้วยความสงสัยก่อนจะยิ้มออกมายินดีที่ได้รู้จักนะ เด็กมนุษย์ข้าหวังว่าเจ้าจะสนุกกับการผจญภัยในป่าของเรา กลัวพาเจสซี่เดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ พวกเขาเดินผ่านลำธารใสที่ไหลริน ผ่านทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยผีเสื้อหลากสีสัน และผ่านถ้ำลึกลับที่ส่งเสียงดังก้องกังวานระวังหน่อยนะ เจสซี่ โกรเตือนในป่านี้มีสิ่งมีชีวิตที่อันตรายซ่อนอยู่ด้วย เจสซี่ยักหน้าด้วยความเข้าใจ เธอรู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ได้มีแต่ความสนุกสนาน แต่ยังมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ด้วย ในขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่ เจสซี่ก็สังเกตเห็นดอกไม้ประหลาดดอกหนึ่ง มันมีสีสันสดใส กลีบดอกมีลวดลายแปลกตาและที่สำคัญที่สุดคือมันกำลังยิ้มพวกเขาว้าวโกดูสิดอกไม้ยิ้มได้เจสซี่อุทานด้วยความตื่นเต้นโกยโกยิ้มใช่เจสซี่ในป่ามหัศจรรย์แห่งนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้พวกเขาเดินเข้าไปใกล้ดอกไม้ยิ้มได้ดอกไม้ส่งเสียงหัวเราะคิกคักออกมาเบาๆสวัสดีพวกท่านดอกไม้ยิ้มทักทายยินดีต้อนรับสู่ป่ามหัศจรรย์จากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับต้นไม้พูดได้ ต้นไม้ต้นนี้มีลำต้นที่ใหญ่โตกิ่งก้านสาขาแผ่กว้างและใบไม้สีเขียวสดใสมันยืนตระหง่านอยู่กลางป่า ราวกับเป็นผู้พิทักษ์สวัสดีพวกเจ้าต้นไม้พูดทักทายด้วยเสียงที่ทุ้มนุ่มข้าคือผู้รักษาป่าแห่งนี้ ข้ายินดีต้อนรับพวกเจ้าสู่บ้านของข้าเจสซี่รู้สึกประทับใจกับความเมตตาของต้นไม้พูดได้เธอรู้ว่าเธอได้มาถึงสถานที่พิเศษที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความอบอุ่น เพื่อนใหม่ เจสซี่เด็กหญิงผู้รักการผจญภัยกับโกกวางทองคำเพื่อนคู่ใจออกเดินทางสู่ป่ามหัศจรรย์ทั้งสองเดินลัดเลาะไปตามลำธารใสมองดูผีเสื้อหลากสีสันโบยบินอย่างเพลิดเพลินแสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมากระทบกับขนสีทองของโกทำให้มันดูงามราวกับเทพนิยายทันใดนั้นเอง ทั้งสองก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากพุ่มไม้ข้างทางเจสซี่รีบเดินเข้าไปดูด้วยความเป็นห่วงก็พบกับกระต่ายน้อยตัวหนึ่งกำลังนั่งสั่นเทาอยู่กระต่ายน้อยมีท่าทางหวาดกลัว ดวงตาของมันแดงก่ำจากการร้องไห้เป็นอะไรไปจ๊ะกระต่ายน้อยเจสซี่ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกระต่ายน้อยเงยหน้าขึ้นมองเจสซี่และโกด้วยความหวาดระแวงก่อนจะตอบเสียงสั่นหนูพลัดหลงกับแม่ค่ะหนูหาทางกลับบ้านไม่เจอเจสซี่รู้สึกสงสารกระต่ายน้อยจับใจเธอจึงตัดสินใจช่วยเหลือไม่ต้องกลัวนะกระต่ายน้อยพวกเราจะช่วยเธอเองโกพวกเราช่วยกระต่ายน้อยตามหาแม่กันเถอะโกพยักหน้าอย่างเห็นด้วย มันย่อตัวลงเพื่อให้เจสซี่อุ้มกระต่ายน้อยขึ้นมานั่งบนหลังจากนั้น ทั้งสามก็เริ่มออกเดินทางตามหาร่องรอยของแม่กระต่ายพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่ามหัศจรรย์ผ่านต้นไม้สูงใหญ่และดอกไม้หลากสีสันระหว่างทางเจสซี่เล่านิทานสนุกๆให้กระต่ายน้อยฟังเพื่อให้มันคลายความกลัว โกรก็คอยเดินอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้กระต่ายน้อยตกจากหลังของมันทั้งสามช่วยเหลือและดูแลกันและกันอย่างอบอุ่น ในขณะที่เจสซี่โกและกระต่ายน้อยกำลังเดินอยู่ในป่าลึกพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องฮูกฮูกดังมาจากบนต้นไม้สูงเมื่อมองขึ้นไปก็พบนกฮูกตัวใหญ่กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่พวกเจ้าเป็นใครกัน มาทำอะไรในป่าของข้า นกฮูกถามด้วยน้ำเสียงดุดันเจสซี่รีบตอบด้วยความเคารพสวัสดีค่ะท่านนกฮูก พวกเราเป็นนักทางค่ะ กระต่ายน้อยตัวนี้พลัดหลงกับแม่พวกเรากำลังช่วยมันตามหาแม่ค่ะ นกฮูกมองสำรวจเจสซี่โกและกระต่ายน้อยอย่างพิจารณาก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง ข้าเห็นพวกเจ้าช่วยเหลือกระต่ายน้อย ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าเป็นคนดี ข้าจะช่วยพวกเจ้าตามหาแม่ของมันเอง นกฮูกกางปีกบินขึ้นไปบนท้องฟ้า มันบินวนไปมาเพื่อมองหารอยของแม่ต่ายจากนั้น มันก็บินกลับมาหาเจสซี่และโกข้าเห็นแม่กระต่ายอยู่ที่ทุ่งดอกไม้ทางทิศตะวันออกพวกเจ้ารีบไปกันเถอะ เจสซี่โกและกระต่ายน้อยกล่าวขอบคุณนกฮูกด้วยความซาบซึ้งจากนั้น พวกเขาก็รีบออกเดินทางไปยังทุ่งดอกไม้ตามที่นกฮูกบอก เมื่อไปถึงก็พบกับกระต่ายกำลังกระวนกระวายใจอยู่ เมื่อแม่กระต่ายเห็นลูกของมัน ก็รีบวิ่งเข้าไปกอดด้วยความดีใจกระต่ายน้อยกระโดดลงจากหลังโก แล้ววิ่งเข้าไปกอดแม่ของมันทั้งสองคลอเคลียกันอย่างมีความสุข เจสซี่และโกมองดูภาพนั้นด้วยความอบอุ่นใจนับตั้งแต่นั้นมาเจสซี่โกกระต่ายน้อย และนกฮูกก็กลายเป็นเพื่อนกัน พวกเขาคอยช่วยเหลือและดูแลกันและกันตลอดไป แม่มดใจร้าย บทที่1แม่มดใจร้ายเจสซี่และโก กวางทองคำเพื่อนรัก เดินทางลึกเข้าไปในป่าสนเขียวขจี แสงแดดยามเช้าสาดส่องลอดใบหนาทึบลงมาเป็นลำล้ำ พวกเขาหัวเราะคิกคักขณะที่กระโดดข้ามท่อนซุงที่ล้มขวางทางโกกระดิกหางอย่างร่าเริง ขนสีทองของมันเปล่งประกายระยิบระยับกับสีเขียวของมอสที่กออยู่บนต้นไม้ พวกเขาเดินมาจนถึงทุ่งดอกไม้ป่าหลากสีสัน เจสซี่นั่งลงถักมงกุฎดอกไม้ให้โก ส่วนโกก็เล็มหญ้าอ่อนอย่างสบายอารมณ์ทันใดนั้นเองเสียงหัวเราะที่แหบแห้งและน่ากลัวก็ดังขึ้นทำให้บรรยากาศที่แสนสุขสมหายวับไป เจสซี่รีบลุกขึ้นมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง โกยืนนิ่งหูตั้งชัน ใครน่ะ เจสซี่กระซิบจากเงามืดของต้นไม้ใหญ่ร่างของหญิงชราปรากฏตัวขึ้นนางมีจมูกงุ้มยาว ดวงตาเล็กและคมกริบเหมือนเหอเหี่ยวสวมชุดคลุมสีดำขาดรุ่งริ่งและถือไม้เท้าที่ทำจากกิ่งไม้บิดเบี้ยว ข้างหลังนางคือกลุ่มสมุนหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว พวกมันหัวเราะเสียงดังและเดินเข้ามาใกล้แม่มด เจสซี่อุทานอย่างตกใจพวกเจ้าต้องการอะไร แม่มดหัวเราะเสียงดังกว่าเดิมฮ่าฮ่าฉันมาที่นี่เพื่อจับกวางทองคำตัวนั้น พลังของมันจะทำให้ฉันเป็นอมตะนางชี้มือไปที่โก เมื่อได้ยินดังนั้น เจสซี่ก็โกรธมากนางยืนขวางหน้าโก ไม่มีทางฉันจะไม่ยอมให้พวกแกจับโกไป นางประกาศเสียงดังแม่มดแค่นเสียงเด็กน้อยอย่างจะทำอะไรได้ พวกเจ้าจับตัวกวางทองคำมาให้ข้า แม่มดสั่งลูกสมุน ลูกสมุนของแม่มดกรูกันเข้ามาเจสซี่รีบคว้ากิ่งไม้ที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมาป้องกันตัว โกรยืนอยู่ข้างๆเจสซี่ พร้อมที่จะปกป้องเพื่อนของมันเช่นกันทันใดนั้น กระต่ายน้อยตัวหนึ่งก็กระโดดออกมาจากพุ่มไม้เจสซี่ระวังมันร้องเตือน กระต่ายน้อยกระโดดเข้าใส่ลูกสมุนตัวที่ใกล้ที่สุด ข่วนและกัดพวกมันอย่างไม่กลัวตายในขณะเดียวกัน นกฮูกตัวใหญ่ก็บินลงมาจากต้นไม้ จิกตีพวกมันด้วยกรงเล็บแหลมคม ลูกสมุนของแม่มร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด เจสซี่โกกระต่ายน้อยและนกฮูก ร่วมมือกันต่อสู้กับลูกสมุนของแม่มดอย่างสุดกำลัง พวกเขาผลัดกันโจมตีและป้องกันพวกมันเริ่มเหนื่อยล้า แต่ก็ไม่ยอมแพ้ แม่มดเห็นว่าลูกสมุนของตนกำลังเพลี่ยงพล้ำ นางจึงโกรธมาก พวกแกมันไม่ได้เรื่องนางตะโกน ก่อนจะร่ายเวทมนต์ใส่เจสซี่และโกแสงสีเขียวพุ่งตรงมาที่พวกเขาโกรีบผลักเจสซี่หลบ แสงเวทมนต์พลาดป้าไปโดนต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ต้นนั้นเหี่ยวเฉาและตายไปทันทีเจสซี่ตกใจมาก นางรู้ว่าแม่มดร้ายกาจเพียงใด เราต้องหนีนางตะโกน เจสซี่คว้ามือโก พวกเขาวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก แม่มดและลูกสมุนวิ่งตามมาติดๆ การผจญภัยของเจสซี่และโกเริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกเขาจะต้องหาวิธีเอาชนะแม่มดใจร้ายและปกป้องโกให้ได้ พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ พลังแห่งมิตรภาพ ณ หมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบ มีเด็กหญิงชื่อเจสซี่อาศัยอยู่ เธอเป็นเด็กที่มีจิตใจดีงามและรักการผจญภัย วันหนึ่งขณะที่เจสซี่เดินเล่นอยู่ในป่า เธอได้พบกับกวางทองคำตัวหนึ่ง กวางตัวนั้นมีชื่อว่าโก โกรเป็นกวางที่ฉลาดและมีเมตตาทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างรวดเร็ววันหนึ่ง เจสซี่และโกได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับแม่มดใจร้ายที่อาศัยอยู่ในป่าลึก แม่มดตนนั้นมีชื่อว่ามอร์กาน่า มอร์กาน่าเป็นแม่มดที่ชั่วร้ายและต้องการที่จะยึดครองโลก เจสซี่และโกตัดสินใจที่จะเดินทางไปหยุดยั้งมอร์กาน่า ทั้งสองรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยอันตราย แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันระหว่างทาง เจสซี่และโกได้พบกับกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยเป็นกระต่ายที่ว่องไวและมีไหวพริบ กระต่ายน้อยเสนอตัวที่จะช่วยเจสซี่และโกในการเดินทางของพวกเขาทั้งสามจึงออกเดินทางไปด้วยกัน เมื่อเดินทางไปได้สักพัก พวกเขาก็ได้พบกับนกฮูก นกฮูกเป็นนกที่ฉลาดและรอบรู้ นกฮูกเสนอตัวที่จะช่วยเจสซี่ โกรและกระต่ายน้อยในการวางแผนการต่อสู้กับมอร์กาน่าทั้งสี่จึงร่วมมือกันเพื่อที่จะเอาชนะแม่มดใจร้าย เมื่อเจสซี่โกกระต่ายน้อยและนกฮูกเดินทางมาถึงปราสาทของมอร์กาน่า พวกเขาพบว่าปราสาทถูกปกคลุมไปด้วยเวทมนต์ดำ มอร์กาน่ารอพวกเขาอยู่ภายในปราสาทด้วยท่าทีที่เย่อหยิ่ง พวกเจ้ากล้าดียังไงถึงบุกรุกเข้ามาในอาณาเขตของข้ามอร์กาน่าตะโกนด้วยเสียงที่ดังสนั่น เจสซี่ตอบกลับไปอย่างกล้าหาญ พวกเรามาที่นี่เพื่อนๆจะต้องไม่ทำร้ายใครอีกต่อไป การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น กระต่ายน้อยใช้ความเร็วของมันในการหลอกล่อมอร์กาน่าทำให้นางเสียสมาธิ นกฮูกใช้สติปัญญาของมันในการหาจุดอ่อนของมอร์กาน่า และบอกให้เจสซี่รู้ เจสซี่โจมตีไปที่คาของนาง นั่นคือแหล่งพลังของนาง นกฮูกร้องบอกเจสซี่ร่วมความกล้าทั้งหมดที่มีและวิ่งเข้าหามกาน่า เธอพุ่งตัวเข้าไปแย่งคาจากมือของมอร์กาน่า เมื่อเจสซี่แย่งคามาจากมอร์กาน่าได้ พลังเวทมนต์ของมอร์กาน่าก็อ่อนแออย่างเห็นได้ชัด มอร์กาน่ากรีดร้องด้วยความโกรธไม่คาของข้ามอร์กาน่าร้อง กลัวใช้พลังวิเศษของเขาในการสกัดกั้นเวทมนต์ของมอร์กาน่า ทำให้มอร์กาน่าไม่สามารถใช้พลังของเธอได้อีกต่อไปเมื่อเห็นว่าตนเองกำลังจะพ่ายแพ้ มอร์กาน่าก็ตัดสินใจที่จะหนีไป เธอหายตัวไปในความมืดทิ้งให้เจสซี่โกลกระต่ายน้อยและนกฮูกเป็นผู้ชนะ หลังจากที่มอร์กาน่าหนีไปแล้วเวทมนต์ดำที่ปกคลุมปราสาทก็สลายไปปราสาทกลับคืนสู่สภาพเดิมเจสซี่โก กระต่ายน้อย และนกฮูกเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยความยินดี พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้าน เจสซี่และเพื่อนๆได้เรียนรู้ว่าพลังแห่งมิตรภาพนั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆ เมื่อพวกเขาร่วมมือกัน พวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆได้ และพวกเขาก็จะยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไป การเดินทางกลับบ้าน เจสซี่สูดหายใจเข้าลึกๆมองไปยังโก กวางทองคำที่ยืนสง่าอยู่ตรงหน้า แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมาต้องขนสีทองอร่ามของมัน ทำให้เจสซี่รู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก การผจญภัยตลอดหลายวันที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความสนุกสนานความตื่นเต้นและมิตรภาพที่เธอจะไม่วันลืมเลือน กระต่ายน้อยขนปุยสีขาวกระโดดเข้ามาคลอเคลียขาของเจสซี่ นกฮูกตาโตเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆ ส่งเสียงร้องเบาๆ เหมือนจะบอกลาเช่นกันแม่มดใจดีโบกมือให้จากกระท่อมเล็กๆของเธอ ทุกคนต่างก็รู้ว่าถึงเวลาที่เจสซี่ต้องกลับบ้านแล้ว ขอบคุณนะโก ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เจสซี่เอ่ยเสียงสั่นเครือ ฉันจะไม่มีวันลืมการผจญภัยครั้งนี้เลยโกยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เลียแก้มของเจสซี่เบาๆ เจ้าเป็นเพื่อนที่ดีเจสซี่ข้าดีใจที่ได้รู้จักเจ้ามันกล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เจสซี่กอดโกแน่น น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เธอรู้ว่าการจากลากันเป็นเรื่องยาก แต่เธอก็ต้องกลับไปหาครอบครัวที่รอคอยเธออยู่ ฉันจะกลับเยี่ยมพวกนายอีกแน่นอน เจสซี่สัญญา กระต่ายน้อยกระโดดเข้ามากอดขาเจสซี่อีกครั้ง นกฮูกบินลงมาจากกิ่งไม้เกาะอยู่บนไหล่ของเจสซี่ แม่มดยิ้มให้จากระยะไกลเป็นภาพที่เจสซี่จะจดไปตลอดชีวิตโกเดินนำเจสซี่ไปยังชายป่า ที่ซึ่งมีทางเดินเล็กๆ ทอดยาวออกไปจงเดินทางด้วยความระมัดระวัง เจสซี่โกกล่าว และจงอย่าลืมสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกัน เจสซี่พยักหน้าเดินเข้าไปในทางเดินเล็กๆนั้น เธอหันหลังกลับไปมอง โกกระต่ายน้อยนกฮูกและแม่มดยังคงยืนอยู่ที่เดิม โบกมือให้เธอจนลับสายตา ก่อนที่เจสซี่จะก้าวเดินเข้าไปในป่า โกได้มอบของขวัญชิ้นเล็กๆให้แก่เธอ มันเป็นสร้อยคอที่ห้อยด้วยจี้รูปใบไม้สีทองจงสวมมันไว้โกกล่าว มันจะนำพาเจ้ากลับมาหาข้าได้เสมอ หากเจ้าต้องการเจสซี่รับสร้อยคอมาสวมไว้ด้วยความขอบคุณขอบคุณนะโก เธอพูดฉันจะไม่มีวันลืมนายเลย จากนั้นเจสซี่ก็หันหลังกลับและเริ่มเดินไปตามทางเดินเล็กๆ นั้นเธอเดินไปเรื่อยๆผ่านป่า ผ่านทุ่งหญ้าผ่านลำธารเล็กๆ จนกระทั่งในที่สุด เธอก็เห็นบ้านของเธออยู่ไกลๆ หัวใจของเจสซี่เต้นแรงด้วยความดีใจ เธอวิ่งเข้าไปหาบ้านความเร็ว เธอเปิดประตูบ้าน และพบพ่อแม่ของเธอกำลังรอเธออยู่ เจสซี่ พ่อแม่ของเธอร้องออกมาด้วยความดีใจ พวกเขาวิ่งเข้ามากอดเจสซี่ แน่นหนูคิดถึงพ่อกับแม่มากซี่พูดทั้งน้ำตา พวกเราก็คิดถึงลูกมากเหมือนกัน พ่อของเธอกล่าว ลูกหายไปไหนมาตั้งหลายวัน เจสซี่เล่าเรื่องการผจญภัยของเธอให้พ่อแม่ฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่การพลัดหลงเข้าไปในป่าการพบกับโก การช่วยเหลือเพื่อนๆและการเดินทางกลับบ้าน พ่อแม่ของเธอฟังเรื่องราวของเธอด้วยความสนใจ และเมื่อเธอเล่าจบพวกเขาก็กอดเธอแน่นอีกครั้ง ลูกสาวของพ่อเก่งมากแม่ของเธอกล่าว พวกเราภูมิใจในตัวลูกมาก เจสซี่กอดพ่อแม่ของเธอแน่น เธอรู้ว่าเธอได้กลับมาบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว และเธอจะไม่วันลืมการผจญภัยครั้งนี้เลย เธอจะจดจำมิตรภาพที่เธอได้พบเจอ และบทเรียนที่เธอได้เรียนรู้ไปตลอดชีวิตและบางทีสักวันหนึ่ง เธออาจจะกลับไปเยี่ยมโกและเพื่อนๆของเธออีกครั้ง